อีกค่ะอีก ตีสีน้ำเงินให้ออก
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนทีนี้น้ำเงินมาวางใหม่เขาตีออกไปแล้วครับเขาตีออกไปแล้วจะแก้มือยังไงน้ำเงินน้ำเงินเอาไม่ผ่านครับ
ยังค่ะยังน้ำเงินมาอีก
เอายังไงน้ำเงินเอายังไงเกมนี้เอายังไง โอ้ย หาคนแม่นๆมาวางหาคนใครแม่นๆใครแม่นๆวาง ยังไม่ผ่านครับยังไม่ผ่าน ตอนนี้น้องๆแจก ยาหอมนะครับเป็นของที่ระลึกให้คุณตาคุณยายนะครับเป็นยาหอมยาดมนะครับได้มาเข้าร่วมกิจกรรมนะครับวันนี้ เอาอีกนิดนึง แดงยังคุมอยู่ไหม ตีกระจายไปเลยเดี๋ยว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  แต่มันมีวงนี้นี่วงนี้แดงยังคุมอยู่แดงคุมอยู่ตีสองวงทางกลางออกแม่ ไป ต่อครับน้ำเงินน้ำเงินเหลือนักกีฬากี่ท่านครับ น้ำเงินครับน้ำเงิน
ตำสะบัดแห้ง
แล้วแต่จะโยนครับเอาเลยนักกีฬา แล้วแต่นักกีฬาชอบครับ โย นักกีฬา
สะบัดค่ะสะบัดแห้งเลย
นักกีฬาฝึกโยนใหม่ครับนักกีฬา
โยนเลยค่ะโยนเลยค่ะมันพวกเขาสนามเราตัวนั้นน่ะ
ยังไม่ตกในสนามครับ สามวงไม่เข้าสนามเลยนะครับนักกีฬา
เลยอีกจ้ะ
และอีก3วงครับมาเปลี่ยนครับเปลี่ยน นักกีฬาท่านต่อไปครับ
หนีเลยตีแดงตีแดงหนี
ตีแดงหนีหรือวาง อ้าว ยังแดงอยู่ครับตีแดงออกให้ได้ครับตีแดงสองออกวงตรงกลาง น้ำเงินคุมแล้วเปลี่ยนครับเปลี่ยนยังไงก็น้ำเงินแล้วเก็บไว้ก่อนแดงครับตามครับ จะตีเขาหรือเปล่า จะตีหรือจะวางครับ ไป ออกนอกสนามต่อครับ เฮ้ยมาดูก่อน เปลี่ยนมาเป็นน้ำเงินแล้วล่ะผมว่าเปลี่ยนมาเป็นน้ำเงิน เอาแดงไปคืนก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพักก่อน น้ำเงินมาน้ำเงินวงสุดท้ายมา โอ้เกมนี้สนุกมากเลยเล่นเป็นแล้วเริ่มสนุกขึ้น หมดแล้วมาแดงเรามาวางเอาคะแนน ถ้าอยู่ข้างล่างได้คะแนนหมดเลย ได้บนก็ได้ตอนนี้บนกับล่างใครได้คะแนนเดี๋ยวผมประกาศคะแนนก่อน บนเป็นน้ำเงินได้ ล่างเป็นแดงได้ถ้าโยนไปล่างจะได้แต่ถ้าอยากได้กินคะแนนบนตีวงนี้ออกครับ ถ้าอยากได้คะแนนทั้งสองอัน แม่นไหมแม่นไหม หมดหรือยังครับ หมดแล้วเดี๋ยวให้เด็กๆนับคะแนนครับผม